สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้ายตอนที่ 435 เปิดเหตุการณ์มานะครับ ณ เวลารุ่งสาง ถ้าหากเป็นวันธรรมดาลู่โจคงจะออกมายืดเส้นยืดสาย แต่ วันนี้นั้นต่างออกไป การออกมายืดแขนยืดขานะครับ มันเป็นการออกกำลังกายอย่างง่ายๆ และจากนั้นตัวเขาก็จะตรวจสอบพลังชีวิตที่เหลืออยู่จน ทำมันทุกวันจนเป็นนิสัยไป พลังชีวิตของตัวเขามักจะลดลงไปหนึ่งวันเสมอ มันไม่มีอะไรที่น่าประหลาดใจ หลังจากนั้นลู่โจก็จะเดินทางกลับ สู่ที่พักของตนแต่ว่าในวันนี้นั้นนะครับ มันมีอะไรที่แปลกประหลาดออกไป ลู่โจที่ได้เห็นชูองกงนอนเหยียดแขนเหยียดขาอยู่ด้านนอกแทบไม่อยากจะออกมาจากที่พักเลย ท่านอาจารย์ขอให้ท่านมีชีวิตยืนยาวตลอดไป ท่านอาจารย์ สวัสดี อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า เฮ้มีเรื่องอะไรกัน ลู่โจได้ถามออกมา ท่านอาจารย์พวกพันธมิตรกำจัดอสูรไปไกลเกินกว่าที่จะหยุดได้ศิษย์ได้ใช้เวลาครุ่นคิดมาตลอดทั้งคืนเกี่ยวกับเรื่องแผนรับมือที่ดีชูองกงได้พูดออกมา แผนที่ว่าคืออะไรกัน ศิษย์พี่เจ็ดนั้นเป็นผู้มีพลังอวตารหกกลีบ ถ้าหากศิษย์พี่ใช้พลังของตัวเองร่วมมือกับพัดขนนกยูงแม้แต่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเจ็ดกลีบเองยังต้องเกรงกลัวเขา ดังนั้นข้าจึงเสนอให้ท่านอาจารย์คลายผนึกพลังวยุทธ์ให้ศิษย์พี่ ชูองกงถามกลับมา พระเอกของเรานะครับได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้น เจ้ากำลังขอร้องอ้อนวอนแทนเจ้านั่นอย่างนั้นสินะ มันไม่ใช่สิ่งที่ อยู่เหนือการคาดเดาของลู่โจแต่อย่างใดนะครับท้ายสุดแล้วจูองกงนั้นก็เป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับซือวูหยามากที่สุด การที่เขาจะมาขอร้องอ้อนวอนแทนไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไร ข้ามิกล้าข้าแค่รู้สึกว่ามันจำเป็นสำหรับศิษย์พี่ที่จะต้องออกมาปกป้องจินจิงซานในยามที่มีภัยชูองกงกล่าวตอบกลับมา เจ้าไม่เชื่องั้นเหรอว่าข้าสามารถจัดการกับสำนักฝ่ายธรรมะได้นะ ฮะ ไม่ใช่แบบนั้นนะท่านอาจารย์ จูองกงตกตะลึงนะครับ ตัวเขาสั่นไปทั้งตัวในขณะที่พูดออกมาอย่างเร่งรีบข้าไม่ได้หมายความแบบนั้นและไม่เคยคิดแบบนั้นมาก่อนเลยท่านอาจารย์ ลู่โจเหลือบมองไปที่ชูองกงก่อนจะพูดออกมา เจ้ามีทั้งเสื้อคลุมวิถีเส้นที่เป็นดังเกราะและยังมีถุงมือนักสู้ที่เป็นดุจดังอาวุธ แต่เจ้าก็ยังไม่อาจจะปลิกลีบดอกบัวออกจากร่างอวตารร้อยวิถีได้แม้แต่กลีบเดียว ถ้าหากเจ้ามีเวลามากพอที่จะไปพบไอศิษย์ไม่รักดีนั่น เจ้าก็ควรใช้เวลาฝึกฝนจะดีกว่า ชูองกงได้แต่ก้มหน้าและตอบรับขอรับท่านอาจารย์ ชูองกงอยากที่จะร้องไห้นะครับทำไมทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่ตัวเขาได้คิดเอาไว้คำปฏิเสธของผู้เป็นอาจารย์ทำให้ชูองกงสั่นไปทั้งตัว ตัวเขาไม่เหมาะที่จะวิงวอน หรือขอร้องแทนใครเลยจริงๆอ้อบอกเจ้าศิษย์ไม่รักดีนั่นซะเจ้านั้นจะต้องถูกขังอยู่ในถ้ำแห่งเงาสะท้อนจนกว่าข้านั้นจะพบคริสตัลแห่งความทรงจำขอรับท่านอาจารย์ ในไม่ช้านะครับสืออูหยาก็รู้เรื่องทุกอย่างจากการตัดสินใจของลู่โจโดยการเล่าจากปากของชูหงกงตัวเขานั้นอยู่ที่บนม้าหินอย่างงุนงงท่านอาจารย์จะปกป้องจินถิงซานได้ยังไงกันถ้าหากเขายังดื้อรั้นอยู่แบบนี้ชูหงกงเองก็ส่ายหัวก่อนจะพูดออกมาข้าเองก็ไม่มีทางเลือกอื่นเช่นกันศิษย์พี่ถ้าหากขืนข้าพูดฝืนถ้าหากขืนข้าฝืนพูดต่อข้าคงจะถูกจับมาขังที่แห่งนี้เช่นเดียวกับศิษย์พี่แน่ ข้าไม่ได้โทษอะไรเจ้าหรอกในเรื่องนี้นะแล้วเจ้าล่ะได้ยินข่าวคราวอะไรจากศิษย์พี่สี่บ้างซืออูหยาถามไม่เลยชูหงกงยักไหล่พร้อมตอบกลับในตอนนี้ตัวเขารู้สึกว่าไม่มีใครสามารถพึ่งพา ได้ในเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ซืออูหยาเดินไปรอบๆถ้ำนะครับแม้ว่าจะเป็นซืออูหยาแต่ในสถานการณ์เช่นนี้มันก็ยากที่จะแก้ไขท้ายที่สุดแล้วตัวเขาโบกมือก่อนจะพูดออกมาเจ้ากลับไปซะข้าจะลองคิดหาวิธีทำอะไรบางอย่างขึ้นมาเองชูหงกงพยักหน้าก่อนจะจากไปแต่โดยดี เมื่อค่ำคืนมาถึงนะครับสายลมเบาๆก็พัดผ่านมาทั่วทั้งภูเขาทองลู่โจในตอนนี้กำลังวัดพลังวิเศษจากเคล็ดอักษรสวรรค์อยู่ตัวเขาได้ใช้พลัง1 ใน 3ในการรักษาฟานลี่เทียนลู่โจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึง5วันนะครับฟาจะฟื้นฟูพลังกลับมาได้ตัวเขาได้นั่งหลับตาลงทำสมาธิต่อไปเมื่อลู่โจมีสมาธินะครับตัวเขาก็จะรู้สึกสบายตัวลู่โจสูญเสียความรู้สึกในการรับรู้ไปตัวอักษรจากเคล็ดอักษรสวรรค์ที่อยู่ภายในความคิดของตัวเขานั้นกำลังลอยและล่องเคลื่อนย้ายไปมา ตัวอักษรที่ลู่โจเห็นนะครับทำให้เขานึกถึงตัวอักษรจากเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ ในก่อนหน้านี้นะครับตัวเขาไม่สามารถอ่านตัวอักษรพวกนั้นออกได้เลยแต่เมื่อชิ้นส่วนของเคล็ดอักษรสวรรค์มาเติมเต็มทีละส่วนทีละส่วนตัวอักษรก็เริ่มก่อตัวรวมกลุ่มใหม่จนเป็นประโยคขึ้นมาดูเหมือนว่าชิ้นส่วนเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์จะมีไว้เพื่อจัดกลุ่มและสร้างประโยคก่อนที่ลู่โจจะรู้อะไรนะครับตัวเขาก็ได้เข้าสู่การทำสมาธิอีกครั้ง ในวันนี้มันก็เหมือนเดิมนะครับกับทุกๆวันตวนมู่เซิงยังคงควงหอกราชันไปมาอยู่รอบตัวตัวเขานะครับ คิดว่าวันนี้คงเป็นอีกวันหนึ่งที่สงบสุขเหมือนกับวันอื่นๆแต่ในตอนนั้นเองตัวเขานะครับก็ได้เห็นแสงสว่างที่อยู่ที่เชิงภูเขา ตวนมู่เซิงขมวดคิ้วตัวเขารีบเปิดใช้พลังอวตารร้อยวิถีในทันทีเสียงสะท้อนจากแสงจากพลังอวตารเพียงพอจะทำให้ทุกคนในศาลาจินถิงซานนะครับได้ยินการแจ้งเตือนนี้นี่ถือว่าเป็นการบอกนะครับส่งสัญญาณให้ทุกคนรู้ว่ามีอะไรกำลังจะเกิดขึ้นมีใครบางคนพุ่งออกมาจากศาลาทางใต้นะครับก่อนที่จะลอยอยู่บนกลางอากาศพลังวรยุทธ์ของลิงลัวล้ำลึกมากที่สุดเพราะแบบนั้นตัวเขาจึงมาถึงที่นี่เป็นคนแรกลิงลัวที่อยู่บนจุดสูงสุดนะครับกำลังเหลือบมองไปยังเชิงเขาจิตสำนักใหญ่มาถึงแล้วงั้นเหรอ ข้าเองก็ไม่แน่ใจ ผู้อาวุโส แต่ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลตรงนั้นแน่ตวนมู่เซิงได้เรียกพลังอวตารของตัวเองกลับไปนะครับ พลังอวตารที่ตัวเขาได้แสดงออกมา เป็นเพียงสัญญาณแจ้งเตือนให้กับทุกคนที่อยู่ในศาลาจินติงซานเพียงเท่านั้น ไม่นานนักฮัววูเต๋าก็ได้ถึงและปรากฏตัวมาเช่นกัน อย่าได้หลงกลอุบายนั่นเลยจะดีกว่า นั่นจะต้องเป็นของที่หลอกใช้หลอกล่อพวกเราแน่ ตวนมู่เซิงพยักหน้าตอบรับ ถ้าหากใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาจากที่ฟานลี่เทียนเพิ่งเจอนะครับ เป็นธรรมดาที่ทุกคนจะระมัดระวังตัวมากยิ่งยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันฮัวยู่จิงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนอกห้องโถงใหญ่ เพียงแค่การใช้ปลายเท้านะครับ นางก็สามารถขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุดของศาลาปีศาจลอยฟ้าจินทิงซานได้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮัวยู่จิงได้มาพร้อมๆกับธนูจันทรานะครับ อาวุธคู่กายท่าทีในการเคลื่อนไหวของนางนะครับ แม้จะดูงดงาม แต่มันก็แฝงไว้ด้วยความแข็งแกร่งฮัววูเต๋าเมื่อมอง เหลือบมองนางก่อนจะพูดออกมา ยู่จิง ผู้อาวุโสฮัว คืนนี้เจ้าจับตาดูให้ดี ข้าเข้าใจแล้วฮัวยู่จิงเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ธนูที่มีพลังร่างอวตารดอกบัวสามกีบ โดยความสามารถที่นางมีนะครับตราบใดที่นางอยู่บนที่สูง นางย่อมได้เปรียบฮัวยู่จิงสามารถโจมตีทุกสิ่งอย่างที่มองเห็นได้ ดังนั้นฮัววูเต๋านะครับ จึงตัดสินใจให้ฮัวยู่จิง เป็นผู้ที่มีความเหมาะสมที่สุดกับการเฝ้าระวังแล้ว ในตอนนั้นเองก็มีแสงสว่างส่องมาจากทิศทางที่ไกลออกไปอีกครั้ง มันไม่เหมือนกันกับครั้งก่อน ไฟที่ส่องสว่างนะครับก่อตัวเป็นแนวนอน มันเป็นไฟที่คล้ายกับการเดินทางของอะไรบางอย่าง เมื่อผนวกเข้ากับแรงลม ไฟที่เห็นจึงเดินใกล้เข้ามาใกล้หุบเขาทองจินจิงซานด้วยความเร็วที่แสนน่ากลัว เมื่อไฟนะครับบวกเข้ากับลม มันก็จะพัดผ่านและก็แผดเผาทุกสิ่งอย่าง การโจมตีด้วยไฟอย่างนั้นเหรอ ตวนมู่เซิงนะครับ ยกหอกราชันของตัวเองขึ้นมาก่อนที่จะตะโกนออกไป ไอ้พวกเจ้าผู้บุกรุก พวกแกฆ่าดียังไงกัน ตวนมู่เซิงนะครับ ในเวลานี้ก็โมโหมากฮัววูเต๋าได้ยินเช่นนั้นก็ได้ตะโกนขึ้น ตวนมู่เซิง อย่าทำอะไรวู่วามล่ะ ฮัววูเต๋าตักเตือนตวนมู่เซิงที่กำลังจะระเบิดพลังเอาไว้นะครับ แล้วพวกเราจะปล่อยให้ไฟไหม้โหมกระหน่ำอย่างนั้นเหรอ ตวนมู่เซิงกล่าว ที่เชิงเขานะครับ บัดนี้มันเต็มไปด้วยวัชพืช และก็พืชพันธุ์นานาชนิด ไม่นานไฟที่ได้เห็นจะต้องโหมกระหน่ำมาถึงภูเขาทองเป็นแน่ฮัววูเต๋าส่ายหัว ยู่จิง ข้าเห็นพวกเขาแล้ว ที่จุดสูงสุดของจินจิงซานนะครับฮัวยู่จิงกำลังง้างธนูจันทรานะครับ นิ้วมือของนาง ข้างหนึ่งได้ดึงลูกศรพลังงานสีทองเอาไว้ ฟุบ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 ลูกศรพลังงานนะครับ ที่อยู่ที่มือของนางก็ได้เริ่มขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นมันใหญ่จนกลายเป็นรูปร่างที่สมบูรณ์แบบฮัวยู่จิงได้ปล่อยลูกศรธนูพลังงานออกไป ตูมที่อันไกลแสนไกลจากภูเขาทองแทบที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ที่จงนั้นจะมองเห็นจุดสูงสุดของจินถิงซานได้ในคืนวันนี้เป็นคืนที่ดวงจันทร์กำลังทอแสงอยู่เหนือจินถิงซานนั่นเองผู้ฝึกยุทธหลายคนที่กำลังจุดไฟป่านะครับกำลังได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแปลกๆบางอย่างที่คล้ายกับเสียงอะไรบางอย่างที่พุ่งมาด้วยความเร็วเสียงมีใครบางคนใช้ร่างอวตารออกมาเพื่อที่จะขู่พวกเราอย่างนั้นแล้วสินะฟุฟเหล่าผู้ฝึกยุทธเงยหน้าขึ้นนะครับในตอนนั้นเองพวกเขาทั้งหมดก็ได้เห็นลูกศรพลังงานที่กำลังพุ่งมาหาตัวเขาชั่ว ลูกศรพลังงานได้พุ่งทะลุหน้าอกของผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งชายคนนั้นเบิกตากว้างตัวเขานะครับมองไปยังศาลาจินถิงซานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกตะลึงชายคนนั้นได้แต่ก้าวถอยหลังไปทีละก้าว นั่นมันยอดมือธนูเมื่อคนอื่นได้เห็นแบบนั้นนะครับเขาก็ได้แต่ตื่นตกใจเร็วเข้าเร็วเร็วกว่านี้โหมกระหน่ำไฟให้เร็วกว่านี้แล้วรีบถอยเข้าถอยถอยเร็วไม่ทันที่ทุกคนจะได้ทำเสร็จนะครับ <coughs> และตั้งรับการโจมตีในตอนนั้นลูกศรพลังงานจำนวนมากก็พุ่งเข้าหาพวกเขาจากทิศทางของศาลาจินถิงซานชั่วชั่วชั่วตูมผู้ฝึกยุทธขั้นฟานเฮยนะครับโดนเล่นงาน โจมตีลงกับพื้นพวกเขาไม่สามารถที่จะต้านทานการโจมตีของลูกธนูลมปราณนี้ได้เลย ผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆนะครับก็กระจัดกระจายตัวหนีก่อนที่จะรีบวิ่งนะครับเพ่นแนบแม้ว่าผู้ฝึกยุทธจะเลิกเผาป่าไปแล้วแต่ไฟก็ยังคงลามไปทางภูเขาไฟบัดนี้นะครับลมได้พัดพาออกซิเจนจำนวนมากทำให้ไฟนั้นได้โหมกระหน่ำรุนแรงมากขึ้นที่จุดสูงสุดของจินถิงซานหัวยูจิงได้พูดออกมาข้าจัดการกับเจ้าพวกนั้นไป4คนแล้วแต่ข้าไม่เห็นพวกที่เหลือเลยดูเหมือนว่าพวกมันกำลังซ่อนตัวกันเป็นอย่างดีมีศัตรูส่วนใหญ่วิ่งหนีไปแล้วข้ารู้แล้วหัววูเต๋าตอบกลับมา ไอ้พวกชั้นต่ำยังไงก็คือขยะชั้นต่ำ ที่ <coughs> นี่คือทุกอย่างที่เจ้าพวกนั้นโจมตีจินถิงซานยะได้อย่างนั้นสินะหลิงลัวได้พูดออกมาพร้อมกับส่ายหัวไปก็เราไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่านี่คือวิธีการของฝ่ายธรรมะที่ใช้จัดการกับฝ่ายอธรรมพวกเขากล้าเรียกตัวเองว่าฝ่ายธรรมะได้ยังไงกันตวนมู่เซิงนะครับจ้องไปทางไฟก่อนที่จะพูดเช่นกันอย่าได้ลืมเรื่องไฟไปหัววูเต๋าได้ตอบกลับมาให้เป็นหน้าที่ของข้าเองเถอะหัววูเต๋านะครับได้ลอยไปข้างหน้าในตอนนั้นเองก็มีแสงสว่างกระจายออกมาจากตัวเขาแสงสว่างมันเริ่มส่องสว่างมากขึ้นและแล้วนะครับหัววูเต๋าที่ได้ย่างก้าวเดินไปข้างหน้ามันก็ได้มาพร้อมกับพลังป้องกันอันยิ่งใหญ่ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนหน้า 436 ในที่สุดการโจมตีของพันธมิตรกำจัดอสูรก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งนะครับหลังจากลอบเล่นงานฟานลี่เทียนตอนนี้ก็มาจุดไฟเผาป่านะครับ พวกเขาคงจะใช้ ไฟป่านี้นะครับ เพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างแม่มันเป็นการทำลายสมาธิหรือว่ามันคิดจริงๆนะครับว่าจะทำให้ คนที่อยู่ในจินถิงซานเนี่ยตายเพราะไฟป่าคงไม่โดนไฟคอกตายหรอกนะครับจอมหมาวายร้ายอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องมาดูนะครับว่าไอ้ไฟป่าเนี่ยที่จุดมันมีเหตุผลและต้นตอเพื่อ <coughs> ทำให้ใช้ไม้เด็ดหรือว่ามีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าในตอนหน้าก็มาดูกันนะครับว่าไอ้พวกตัวหลักๆของพันธมิตรกำจัดอสูรจะออกมาหรือไม่แล้วพระเอกที่ไม่ยอมรับการยื่นมือช่วยเหลือจากสือวูหยาหรือใครทั้งนั้นเขาจะสามารถพาจินถิงซานผ่านพ้นกับพันธมิตรกำจัดอสูรครั้งนี้ไปได้ยังไงในที่สุดนะครับตอนที่พวกเรารอคอยก็กำลังมาถึงจินถิงซานศาลาปีศาจลอยฟ้าปะทะกับ พันธมิตรกำจัดอสูรวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ